คำถามนะคะที่ส่งกันเข้ามาก็คือวิธีปิดสัญญาณของ Hyundai STARGAZER สัญญาณอะไรสัญญาณความปลอดภัยต่างๆ เวลาเราขับรถแล้วจะมีการเตือนสัญญาณ blind spot ออกนอกเลนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเหมือนตัว Hyundai Staria เลย คือมาที่ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่ม setting นะคะ เสร็จแล้วกดให้มาตรงรูปฟันเฟืองตัวนี้ก็จะเป็น user setting นะคะ ใช้ตัวปุ่ม up and down ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ก็คือกด enter เข้าไปที่ driving assistant นะคะ ส่วนตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่า warning volume นะคะ คือระดับเสียงสัญญาณเตือนอ่ะเข้าไปเลือกได้ว่า you medium low หรือว่า high นะคะ ถ้าจะออกปุ๊บก็ขึ้นไปที่ back ออกมา driving attention warning นะคะ ตัวนี้สามารถปิดและเปิดได้ตัวนี้เห็นไหมติ๊กออกติ๊กเข้านะคะ แต่ว่าเปิดไว้ดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราเพราะเงินที่เราซื้อไปนะคะ ก็คือซื้อความปลอดภัยนั่นเอง driving safety นะคะ นี่คือ forward safety นะคะ lane safety blind spot safety นี่คือจะเป็นสัญญาณหลักๆ เลยที่หลายคนเนี่ยจะอยากปิดนะในการขับขี่บนถนนที่รถติดนะคะ นี่ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ เปิดก็คือติ๊กไว้อยู่ ปิดก็คือเอาติ๊กออกนะ แบบนี้นะคะ แต่เขาก็จะเตือนด้วยนะว่าเห็นไหมว่าเราปิดสัญญาณอยู่นะคะ จะมีตัวไฟขึ้นโชว์นะเนี่ย และนี่นะคะก็คือวิธีการเปิดปิดง่าย ๆนะคะสำหรับปุ่มหรือเสียงต่างๆใน Hyundai STARGAZER ค่ะ